สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้ว เราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อ เพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ <coughs> ก็สำหรับเช้ามื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นเช้าวันอังคารพี่น้อง พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอันบ้านกุดเรือคำพี่น้อง อำเภอวานร จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้อง มาสอบถามราคางัวราคาควายพี่น้อง ตลาดกุดเรือคำนี่เปิดทุกมื้อวันนั้นวันพุธเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้อากาศดีพี่น้อง อากาศดี หนาวๆ อยากมาเยือนล่ะพี่น้อง อากาศยามมื้อเช้าหนาวๆ จักหน่อย มื้อนี้บรรยากาศดี ตลาดงัวควายมื้อนี้หลายพี่น้อง คนมาหลาย ผู้ใดต้องการอยากได้งัวไปเลี้ยงพี่น้อง หรือว่าอยากมาขายงัวขายควายมาได้พี่น้อง เพิ่นเปิดทุกมื้อวันพุธ ทางอำเภอวานร บ้านกุดเรือคำพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็สิพามาสำรวจราคาเด้อพี่น้องเด้อ ก็มีข่าวสิมาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเกษตรกรพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสิมีการเลือกตั้งผู้แทน ผู้แทนของกองทุนฟื้นฟูพี่น้อง เพื่อสิไปทำงานเพื่อพี่น้องเกษตรกร เพราะว่าชุดเก่าได้เบิดวาระแล้วพี่น้อง วันที่ 2 พฤศจิกาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิเลือกตั้งอันกองอันผู้แทนเกษตรกร คณะกรรมการผู้แทนพี่น้อง ทางเกษตรกรเพิ่นว่าเลือกผู้แทนพี่น้อง ผู้ใดมีสิทธิ์เลือกตั้งก็ไปออกสิทธิ์ออกเสียง วันที่ 2 พฤศจิกาพี่น้อง ทุกอำเภอนะพี่น้อง มีการเลือกตั้งผู้แทนกองทุนฟื้นฟู สำหรับเกษตรกรผู้มีหนี้มีสิน ผู้เข้าไปกับกองทุนฟื้นฟู ก็ไปอันนั้นพี่น้อง ไปเลือกตั้งเพิ่น ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ในอันเขตสกลนครเฮานี่ก็มีอยู่ 109,523 คนพี่น้อง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกไปเชิญชวนพี่น้องไปออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเด้อพี่น้องเด้อ ก็ทุกเลือกตั้งทุกจังหวัดนั่นแหละพี่น้อง ผู้ใดอยู่ในจังหวัดใดก็เลือกจังหวัดนั้น ก็พ่อวิมลได้แจ้งประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเกษตรกรไปเลือกผู้แทน คณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูพี่น้อง เพิ่นจะไปทำงานในเรื่องเกษตรกรเฮาเป็นหนี้เป็นสินนี่ละ ผู้ใดมีสิทธิ์มีเสียงเลือกตั้งได้ก็เชิญชวนกันเด้อพี่น้องเด้อ เลือกตั้งพี่น้อง มาพี่น้องมา พามา เบิ่งราคางัวพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีครับ
ครับผม ครับผม ได้ชุดใหม่มาเนาะ
ชุดใหม่ครับ
ชุดเก่าเบิดแล้วเนาะ
ชุดใหม่ ชุดเก่าเบิดละ
พี่น้องมาเบิ่งของห้อยทม ห้อยทมงัวบ่ได้เอางัวขี้ร้ายมาขายให้พี่น้องเด้พี่น้อง
ครับผม มื้อนี้งัวงาม
เอาสรรหามาโลดเนาะ งามๆ มาโลดพี่น้อง
ครับพี่น้อง
คัดมาอย่างเดียว
อันนี้เป็นงัวแม่นางนะครับ
แม่นาง บ่แม่นลูกเพิ่นบ่
อันนี้แม่ม่านครับพี่น้อง
โอ้ อันนี้
6 เดือน
อันนี้แม่นางเนาะ
ครับ อันนี้ 6 เดือน
เท่าใดแม่นางนี่
แม่นางผมเปิดไว้ 32 ครับพี่มนต์
32 พี่น้อง แม่สาว
แม่นี่ 32 นะครับ
แดง แดงจนซ้ำพี่น้อง
แดงจนซ้ำครับ
สูงเท่าไหร่
สูงกะสิกว่าร้อย ย่างขี้ร้ายก็ต้อง 138 เนาะครับ
38 เนาะ ความสูงเพิ่น ราคาอยู่ที่
104 พุ้นล่ะ แต่ว่าเขาตีต่ำไว้ครับพี่น้อง
ราคาเท่าไหร่ ราคาเพิ่น
ครับ ตัวนี้ผมเปิดไว้ 38 32 ครับพี่น้อง
32,000 พี่น้อง โอ้ ท้ายสูงจังเลยพี่น้อง
ราคาเปิดนะครับ ผมยังต่อรองได้อยู่นะครับเด้อพี่น้องเด้อ
ต่อเอาเนาะ อันแม่เมานี่ดิ
แม่เมาผมเปิดไว้ 37 ครับ
37 สมแล้วไปนี่แม่นี่
เพิ่นว่ายังบ่สมนะครับ มันขึ้นแล้วรอบนึง แต่ว่าพี่น้องไปซ่อมเอาครับพี่น้อง
โอ้ เป็นสัดแล้วเนาะ
ครับ
ยังบ่ขึ้นพี่น้อง
ที่ผสมแล้ว แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันสมนะครับ มันขึ้น มันทับ
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วรอบ
สูงเท่าไหร่ความสูง
ความสูง 140 ครับผม
เพิ่นว่า 104 เด้อพี่น้องเด้อ
104 บวกๆ แค่น้อยอยู่หรอกครับ
นี่พี่น้อง ตำหนิบ่มีเนาะ
ตำหนิบ่มีครับ ตีแต่ใส่เมาอยู่นะครับพี่น้อง
มีเมาให้เข้าก็แทงให้พี่น้อง
ได้เข้าอีกคน
ราคาอยู่ที่
37,000 บาทครับ
37,000 เนาะ
ครับผม
มาพี่น้องมาฟัง
นะครับผม
37,000 มาเบิ่งแม่ม่าน แม่ม่านแม่นี่
อันนี้ท้อง 6 เดือนนะครับ ประกันท้องให้
อ๋อ คือเอิ้นสีหยัง
พี่น้องบ่เชื่อก็ตรวจท้องได้ครับพี่น้อง
โอ้ ตรวจท้องเอาเลยเนาะ
ผมตรวจท้องเอาเลย เพราะผมตรวจมาแล้วครับพี่น้อง
โอ้
ผมตรวจมาแล้ว หมอเพิ่นว่าท้องได้ 5 เดือนกว่าถึง 6 เดือนครับ ผมจ้างหมอตรวจ 500 ผมตรวจท้องก็ยังซื้อนะครับผม
บ่ ราคาเท่าไหร่ราคา
ผมเปิดไป 43,000 ครับ
ราคา 43,000 เด้อพี่น้องเด้อ
ความสูง 150 พุ่นล่ะ
150
ครับผม 150 ครับครับ
แต่ว่าประกันท้อง
ประกัน
ประกันท้องให้เลยพี่น้อง
ครับพี่น้อง
ตำหนิบ่มี
ตำหนิบ่มี มีแต่ว่ามันท้องหั่นล่ะครับ คันเหมือนตีมันก็ได้ครับ
เนาะ
มันมีลูกหั่นล่ะ
เมื่อท้องพี่น้อง ราคาต่อรองเอา มีสามตัวของเฮาเนาะ
มีสามตัวครับผม
ของห้อยทม
เบอร์โทรติดต่อนะครับผม 088
088
534
534
0046
0046
ครับผม
พี่น้องเด้อ
ห้อยทมนะครับเด้อพี่น้องโทรสอบถามได้นะครับเด้อ พี่น้องสนใจก็โทร
ผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาพี่น้อง โทรเข้ามา
ครับผม โทรสอบถามได้ครับ
ครับ ครับ มื้อนี้สิได้ฟ้าวไปทางไกลเด้อ ห้อยควนมีจักตัวมื้อนี้ได้มาบ่ ทางใดล่ะ บ่ได้ขายบ่หรือได้ขายอยู่
ขายนี่มีแต่ซื้อ
เถิกก็แม่นบ่ของเถิกนั่น สองเถิกนั่น แต่เก่าบ่เคยซื้อควายเถิกแน่เนาะ แม่นางเนาะ
แม่นาง
แม่นางขาวนี่พี่น้อง แดงมีปานนิดนึงพี่น้อง นี่พี่น้อง ราคาอยู่เท่าไหร่ล่ะนี่ เพิ่นว่าราคา 25,000 พี่น้อง สูงเท่าไหร่ความสูง ฮะ
สมติดแล้วได้เดือน
โอ้ เพิ่นว่าสมแล้วเด้พี่น้อง
สมมานี่
สมติดแล้วเพิ่นว่า ได้เดือนแล้ว
มีแต่สิอ้วนมัน
ราคา
2,000
22,000 โอ้ 25,000 เว้ามันถืกได้ราคา 25,000
ครับผม
นี่พี่น้อง สายหูนิดนึง ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้แม่ลูกบ่นี่
แม่ลูก 42,000
แม่ลูกนี่ 42 พี่น้อง ลูกแม่หรือลูกผู้โอ้
แม่ครับ
ลูกแม่อย่างดี
แม่ แม่กับแม่
ลูกจักโตแล้ว
ลูกตัวแรก
เพิ่นว่าเป็นงัวลูกแรกพี่น้อง งัวลูกแรก แม่สมอีกไป
แม่บ่ทันสม
แม่ยังบ่ทันได้สมพี่น้อง เพราะงัวเลี้ยงหญ้า เลี้ยงบ่พอหญ้าพี่น้อง สูงเท่าไหร่ความสูงเพิ่น
บ่ 103 104 อยู่ติ
เพิ่นว่าเกือบ 104 เพิ่นน่ะ ราคาเท่าไหร่เกาะ
42,000
ราคา 42,000 ราคาต่อรองเอาเนาะ นี่อีกแม่หนึ่งพี่น้อง แม่นาง แม่สาว
เอาพร้อมสม
สาวพร้อมผสมพี่น้อง เพิ่นว่าพร้อมผสม สูงเท่าใดความสูง แข้วน้ำนมยังบ่ทันได้ถ่ายอยู่ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะ
28,500
ราคา 28,000 พี่น้อง สองบ่ต้องผ่านหลาย เอาเลยพี่น้อง 28 ราคาต่อเอา แม่นี่เด้
28,500
28,500 เนาะ นี่พี่น้อง แม่นางแม่สาวแดงๆ ทั้งนั้นเลยพี่น้อง ราคา 28 แม่ลูกนี่เด้
ลูกของเรา
บ่แม่นของเฮาเนาะ
ของเฮาเบิดแล้ว
มาของเฮาเบิดแล้วพี่น้อง เพิ่นว่า ของห้อยควันเนาะ
ครับผม
เบอร์โทรติดต่อเบอร์
065
065
016
016
3328
3328 ห้อยควัน ห้อยควันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดโทรมาสอบถามมาต่อรองนำเพิ่นพี่น้อง เขาเจ้าเปิดเพลงไปยากมายาก เอ้า ขายแล้วบ่ห้อยอันสั้น ขายแล้วบ่
ขายครับ จะเอาไปเมียไว้
เอาเมือไว้เนาะ หลายปานใดราคาเพิ่น 40,000 บ่ติ พ่อพันธุ์ ได้แต่เสือกมัน 40,000 เพิ่นว่า ลูกบักหยังล่ะนี่ ลูกบักหยังล่ะ ลูกบักซีไว้ 50,000 เพิ่นว่าพี่น้องราคา โอ้ เนื้อหนังดีพี่น้อง สี่เท่าไหร่ก่อน หรือสี่หรือห้า สี่หรือห้า โอ้ 45 นี่พี่น้อง ผู้ใดอยากได้อันพ่อพันธุ์ที่เด้อพี่น้องเด้อ ของห้อยท่าน ไปเข้าไป เข้าไป มันคือว่าจะเข้าไปเลย ไป มาได้จากเมื่อบ่ ราคา 45,000 พี่น้อง ปลายหำดำอยู่เด้เหรอ
ดีหมด ดีหมด
เนาะ ราคา 45 พี่น้อง
ไปถ่าย
ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ของพ่อ ของห้อยท่านเบอร์โทรครับ เบอร์
08
086
084
084
9002
9002 พี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ
ไปเนี่ย ไปขานั่น
โทรมาเลย 45 พี่น้อง เฮ็ดพ่อพันธุ์ โทรมาแล้วพร้อมส่งแล้วพี่น้องนี่ เป็นว่าตัวแม่บ่ตัวนี้ นี่แม่พี่น้อง ตัวนี้ราคาละตัวละ 12,000 ว่าติ พี่น้อง เป็นงัวเล่ นี่ตัวผู้ 12,000 ราคาเดียวกัน ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ 12,000 ของห้อยหยังน้อ
ห้อยเบ้าครับ
ห้อยเบ้า เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
080
080
195
195
9947
9947 ห้อยเบ้าเนาะ ทางใดบ้าน
เซกาครับ
ทางเซกาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้งัวน้อยพี่น้อง สำหรับคนทุนบ่หลาย ซื้อซุมน้อยๆนี่ไปเลี้ยงพี่น้อง เดี๋ยวนี้ตามราคางัวมันถูกอยู่ หาซื้อไปเลี้ยงไว้พี่น้อง
500 ก็เอา เอาได้ 200 นี่
ตลาดก็เริ่มสายเริ่มบ่ายแล้วพี่น้อง ตลาดเริ่มนิ่งแล้วเด้อพี่น้อง พ่อค้า อย่าแต่พ่อค้า ผู้ซื้อก็มาหลายอยู่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ ขอบคุณหลาย สวัสดีครับ มาพี่น้องมาห้องห้อยออดนะครับ สวัสดีครับ
มาจัดราคา
นะพี่น้อง เพิ่นว่ามีราคาเกษตรกรของห้อยออดพี่น้อง
ครับ
เป็นแม่ลูกบ่หรือแม่เดียว
แม่แยกลูกครับ
แม่แยกลูกพี่น้อง ลูกจักตัวแล้ว
คันอันนั้นก็แม่นลูกไอ้สามในท้องนี่
ลูกที่สามนี่แหละเนาะ
ครับ เพราะว่าเขาเจ้ามาสมควายพ่อพันธุ์ผม ผมซื้ออยู่
นี่พี่น้อง
อยากว่าประกันม่านได้บุญ
ประกันท้องก็ได้เนาะ มันสมแล้วเนาะ
ครับ สมควาย เขาเจ้าจูงมาสมควายพ่อพันธุ์ผม
อ๋อ ราคาเพิ่นเท่าไหร่ ราคาเพิ่น
16,500 แม่ลูก แม่ควายครับ
ราคา 16,000 กับ 500 เพิ่นว่า สมให้เรียบร้อย
สมให้เรียบร้อย เล็บเลิบดีเบิดเด้ควาย
เนาะ แข้งขาดีพี่น้อง นี่พี่น้อง
แต่ขออนุญาตเป็นเอฟซีอัน
ใกล้ๆบ่
ในเขตอันอ้อมแอ้มเฮานี่เด้อ คันทางไกลอยากได้มันสิได้บวกค่ารถ
เนาะ อันนี้ 16,000 พี่น้อง สำหรับคนเงินทุนหน่อย
ผู้ทุนหน่อย เอาไปพร้อมใส่หญ้าใส่ยู
ควายมันก็ยังอันนั้นเนาะ บ่ทันได้เฒ่าเนาะ
บ่ครับ
ควายยังสภาพอยู่ แต่ว่ามันได้ตกน้ำเลี้ยงพี่น้อง
เป็นควายฝูงใหญ่ มันหญ้าบ่พอ
16,000
ทางบ้านผมมันน้ำท่วม
ราคานี่ต่อรองได้เนาะ พร้อมส่งเนาะ
ต่อรองได้เล็กน้อยครับผม
พร้อมส่ง ไม่มีจักตัวมื้อนี้
เออละ เสนอกันราคาเกษตรกรแม่เดียวแข็งๆ
แม่เดียวนี่เนาะ นี่พี่น้อง ของห้อยออด
จัดให้เอฟซีผู้เงินบ่หลายเด้อ
สนใจก็โทรมาพี่น้อง ครับ เบอร์โทรติดต่อเบอร์
087
087
004
004
1014
1014
หาจังซี่
ห้อยออดพี่น้อง ห้อยออด
น้ำท่วมน้ำหยังก็ได้ พอได้เอากำไรมันไปซื้อข้าวซื้อน้ำ
ราคา 16,000 เพิ่นว่าต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ ควายดอน ควายไผล่ะหัวหน้า ควายออด โอ้ ควายดอนพี่น้อง เป็นควายดอน ควายดอนพี่น้อง แม่ลูกเนาะ
แม่ลูกครับ
แม่ลูก
ลูกตัวแม่นี่ลูก
ลูกแม่พี่น้อง ลูกแม่ เป็นลูกแรกเนาะ
น่าจะเป็นอันนั้นแหละเนาะ ควายอันนั้นแหละ น่าจะเป็นลูกที่สอง
โอ้ ลูกสองแล้วเนาะ ราคาอยู่ที่เท่าใดล่ะ
47 ครับพ่อ
47,000 เด้อพี่น้องเด้อ แม่ลูกควายดอนพี่น้อง ราคาต่อรองได้เนาะ
ครับ ต่อรองได้ครับ
ห้อยออด ห้อยออดพี่น้อง เบอร์โทรติดต่อครับเบอร์
087
087
004
004
1014
1014 พี่น้องสนใจโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ ฝั่งนี้ก็ควายคือกันพี่น้อง นี่ก็แม่นึง อันนี้แม่ลูก
ลืมเลย
แม่ลูกอันนี้ แม่กับลูก ของไผล่ะหัวหน้า ของเฮาบ่นี่
ครับ ของผมครับ
โอ้ ตาห้อยสวนเนาะ ของห้อยสวน แม่ลูกเนาะหัวหน้าเนาะ
ครับ นี่
ลูกผู้หรือลูกแม่ล่ะ
ลูกผู้ครับ ลูกผู้
ลูกผู้อย่างดีพี่น้อง หลายปานใดแล้วคมนี่
ฮ้อง 33,500 ครับ
เพิ่นว่าของถูกพี่น้อง 33,500 แม่ลูก
ของถูก
แม่กับลูกนี่พี่น้อง นี่พี่น้อง เพิ่นว่าราคา 33,500 เนาะ
33,500
ราคาต่อรองได้ มาจักตัวละมื้อนี่
ผมมาสองตัว สามตัว ขายตัวหนึ่ง
โอ้ ขายแล้วเนาะ เหลือเท่านี้เนาะ
เหลือสองครับ
เหลือสองพี่น้อง
นี่ นี่ โคมหนึ่งซื้อมา
โอ้ นี่พี่น้อง โคมหนึ่ง
ตัวนี้ 41,000 ครับ ตัวนี้
41 เนาะ ลูกจักตัวแล้ว
ลูกนี่ได้ลูกที่สองเลยครับนี่
โอ้ ลูกสองพี่น้อง
ลูกก็เป็นตัวเมียนะครับนี่
โอ้ ลูกแม่อย่างดีพี่น้อง
ลูกแม่อย่างดี
เลี้ยงอุ้ยหุย ครับ ตรงนี้
อยู่ดี เหลี่ยมมันดี
ลูกสองเนาะ
เขามาเทียบเราบ่คนลบ
นี่พี่น้อง ควายเป็นตาเลี้ยงพี่น้อง แข้งขาตำหนิบ่มีเนาะ
ครับ ดี
พี่น้อง ราคาเท่าไหร่ก็
41 ครับ
ราคา 41,000 เนาะ
ครับผม
ราคาฮ้องไว้ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรอง พร้อมส่งบ่
พร้อมส่งครับ
พร้อมส่ง 100 กิโล พร้อมส่ง 100 โลเด้อพี่น้องเด้อ ห้อยสวน ห้อยสวนเนาะ เบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์
093
093
650
650
7578
7578 เด้อพี่น้องเด้อ ห้อยสวน ห้อยสวนพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ควายได้งัวก็โทรเข้าสอบถามเบิ่งพี่น้อง พี่น้องมาฟังของพี่ นี่ก็แม่ลูก แม่ลูก แม่ลูก แม่ลูกพี่น้อง แต่ว่าแนมหาเจ้าของเพิ่นอยู่ ของเฮานะ โอ้ ลูกแม่พี่น้อง ลูกแม่อย่างดี ลูกจักโตแล้ว เพิ่นว่าลูกแรกพี่น้อง ลูกแรก แม่มันนี่สมอีกไปนี่ โอ้ สมแล้วพี่น้อง ราคาหลายปานใด ราคาฮ้องไว้
ฮ้องไว้ 45
45,000 พี่น้อง เพิ่นว่า
ต่อรองได้
ราคานี่ยังต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ คนน่ะลูกพี่น้อง ลูกแม่เนาะ มาจักตัวละมื้อนี่ ตัวนี้แม่นี่ 45 เนาะ
ครับ แม่นี่
มานี่แม่นี่ 47 พี่น้อง ลูกผู้
ลูกผู้ แต่ว่ามานแล้ว มาน 6 เดือนแล้วนั่น
เพิ่นว่ามานได้ 7 เดือนแล้ว ลูกจักตัวแล้ว
ลูกสองตัว
เพิ่นว่าลูกได้สองแล้วพี่น้อง ลูกสองแล้ว โอ้ นมงามพี่น้อง เต้านมดีอยู่ นมใหญ่ดีอยู่ ลูกตัวผู้ 37 บ่ติ คือบ่ โอ้ 47,000 พี่น้อง 47 เด้อพี่น้องเด้อ ราคาต่อรองเอาพี่น้อง สูงเท่าไหร่ ความสูงมันฮะ 136 พี่น้อง ราคา 47 พี่น้อง ราคาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ ห้อยหยังเนาะ ชื่อเฮาเนาะ
ห้อยไทย
ห้อยไทย เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
093
093
534
534
9347
9347 ห้อยไทยเนาะ ทางใดบ้านเฮา
คำตากล้า
ทางคำตากล้าพี่น้อง ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ โทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองนำเพิ่นพี่น้อง โทรไวๆ เด้อพี่น้อง นั่นโทรหลายผู้อื่นเอาไปก่อนเด้ แม่ลูก ลูกแม่บ่ ลูกแม่อย่างดี
ลูกเถิกครับ ลูกเถิก
ลูกเถิกบ่นี่ ของไผตัวนี้
นี่ครับ เจ้าของเพิ่นนั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยครับ
บ่
ใช่ไหมล่ะ
โอ้ ผู้เสียหลายๆ พุ่นเนาะ โอ้ ผู้หญิงนั่นบ่ โอ้ เพิ่นฮ้องไว้จักบาทละอีหล่ะ บ่ฮู้เนาะ เป็นควายแม่ลูกพี่น้อง ควายแม่ลูก ลูกบักเถิกตัว ลูกเถิก
ลูกเถิก
ลูกเถิกเด้นี่ ราคาเท่าไหร่บุเนาะ พุ่น ใครเสียหลายๆ พุ่น ฮะ
49,000
เพิ่นว่าราคา 49,000 ว่าซั่น ลูกเป็นตาเลี้ยงอยู่ดิ เป็นตาเลี้ยงอยู่ดิ
ต่อรองได้พ่อ
อันเด้
สี่ให้ก่อน
เพิ่นว่า 49 เพิ่นว่า
แม่ใคร
ตัวหน้าก็เป็นตัวแม่เด้อล่ะตา ตัวนี้ตัวเถิกซะก่อน ตัวหน้าจังสมเป็นตัวแม่เนาะ อันนี้ก็แม่นางพี่น้องเฮานี่ แม่สาว แม่สาวหรือแม่สาวตัวนั้น ของไผล่ะแม่สาวนี่ ของเฮาบ่
ค่ะ ค่ะ
หลายปานใดราคาเพิ่น
ฮ้อง 23 ค่ะ
โอ้ 23,000
ฮ้อง 46,000 ค่ะ คู่นี้
โอ้ นี่สองตัวนี่เนาะ
ค่ะ
อันตัวหนึ่งพี่น้อง แม่คือกันตัวนั้นเนาะ
แม่คือกัน
46,000 นี่พี่น้อง ยังละต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ราคาพร้อมส่งบ่เนาะ
มันเป็นราคา
โอ้ ราคา
ระยะ 100 โลส่งอยู่ค่ะ
โอ้ วาง 100 โลนี่ส่งถึงที่เนาะ
ค่ะ
ราคานี่ต่อรองได้อยู่พี่น้อง
180 ส่งถึง
บ่ ของห้อยหยังเนาะ
ห้อยวิรัตค่ะ
ห้อยวิรัต
ห้อยวิรัต
เบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์
080
080
174
174
5489 ค่ะ
5489 เด้อพี่น้องเด้อ ห้อยวิรัตเนาะ ทางใดบ้านเฮา
ปากคาดค่ะ
ปากคาด อำเภอปากคาดพี่น้อง นี่พี่น้อง ราคาต่อรองเอาแม่นางแม่สาว พี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ฟังพี่น้อง แม่ลูก ของไผล่ะหำ โอ้ แม่ลูกบ่ ลูกมันบ่ ลูกตัวแรกบ่ ลูกจักตัวเหรอ
ลูกจักตัวแล้วลูกอะ
อันนี้ลูกสามในท้องครับ
โอ้ แม่ก็ม่านแล้ว อันนี้ลูกเพิ่น ลูกตัวที่สองพี่น้อง ลูกสามในท้องเนาะ สมยังไว้ในท้องเพิ่น
สมควายพ่อเป็นบ้านนี่แหละครับ
สมพ่อบ้าน แม่สูงอะไรปานใด แม่เพิ่น 120 เท่าใด
20 บวกกันแล้วครับ
20 บวกๆ อยู่ดอกเนาะ นี่พี่น้อง เป็นลูกสองสามในท้อง ท้องจักเดือนแล้ว
ท้องบ่เกินปีใหม่ครับออก
โอ้ บ่เกินปีใหม่ออกพี่น้อง ประกันท้องให้เลยเนาะ
ประกันท้องครับ
ราคาอยู่ที่
45 ครับ
45,000 พร้อมลูกตัวเมียบ่
ตัวแม่ครับ
ลูกแม่ ราคา 45,000 ราคาต่อรองได้เนาะ ส่งบ่นี่ ส่งจักโล
อันนี้บ่ครับ
เออ หรือบ่ได้ส่ง
ปกติก็บ่ค่อยได้ส่ง โอ้ แต่ว่าถ้ามันอยู่ไกลก็ส่งให้กันได้
โอ้ ถ้าใกล้บ่ไกลนี่ส่งได้เนาะ
ครับผม
ราคาอยู่ที่
45,000 ครับ
45 ราคาต่อรองเอา ห้อยหยังเนาะ
ไปพ่อซ่านครับ
พ่อซ่าน เบอร์ติดต่อเบอร์
063
063
03
03
24
24
234
234 พ่อซ่านเนาะ ทางบ้านใดบ้านเฮา
ดงบัวทองครับ
ดงบัวทอง บ่ดง
โทรมา โอ้
เด้อพี่น้อง บ่ เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงน่ะ ควายเลี้ยงน่ะ โทรเข้ามาสอบถามเบิ่งพี่น้อง มาต่อรองเอา